ไป
สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ ตอนนี้ก็
เอ้ยจะจมมาเนี่ยลูกพี่
อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับ ตอนนี้ก็พบปัญหาแล้วพี่น้อง ล้วงไปเจอแต่ดินกะทิครับสระลูกนี้
ไป ไปเทวดา
ปัญหาคือว่ายิ่งล้วงลงไปเจอแต่ดินกะทิเลยครับ แล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูดิ น่วมแล้ว
จะไม่ไหวครับงานนี้
นาทีระทึกครับ ต้องรุ้นครับสำหรับ โกปิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล จี หรือว่าทีมงานดัมกรีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงเหมือนกัน สำหรับบ่อนี้ครับ บ่อใหม่ ล้วงไปไม่เจอดินแข็งเลยครับ
โอ้บางมาบอกโอ้
ยิ่งล้วงยิ่งเจอดินเปียก
โอ้มีแต่จ่า ขึ้นมาตั้งหลักก่อนครับ
ดูอ่ะก็เพื่อมไปหมดเลยอะ เนาะ
พูดให้แต่เขาน่ากลัวนะ
มันก็เพื่อมไปหมดเลยเนาะ อ้าว พูดน่ากลัวแล้วมันคือเรื่องจริงครับน่ะเห็นบอกเห็นบอกเห็นบอก น่ะเห็นบอก
มันอาจจะยัง เราเรายังไม่เห็นข้างล่าง เออ เราอะ
เนี่ยเห็นบอกดินเริ่มแตกร้าวแล้ว แบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ โอ้โหดูครับมิดบุงกีเลยครับโคน ถอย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  มันลุ้นครับ
เดี๋ยวโคนมันจะดูด
เอื้อ หืมงานนี้ หลังเริ่มลงแล้ว หลังเริ่มลงแล้ว
แล้ว
ไม่ตาย
อ่า
อือ ยุบอีกแล้วครับ
ตั้งรักไหมพี่ ตั้งรักไหมตั้งรักไหม
ฮึบ มา ฮึ ฮึบ เฮ้ย
เออวันนี้ลงไปบอก
เอาแล้วครับงานนี้ ถึงกับใจคอไม่ดีเลยครับงานนี้ผมบอกเลย
จากซ้ายแปด
เฮ้ย
นั่นแหละพอมันไหลแปดเลี้ยวซ้ายเข้ามา
เอาไงอาจารย์
รอดหรือจะล่วง
ไม่เลี้ยวซ้าย
โอ้มันงานยากอะได้นี่ โอ้ฝั่งมุนลงอีก
เลี้ยวซ้ายมา
จะจมแล้วครับ เอาไงพี่
เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาก่อน
ให้ขึ้นมาก่อน
ให้ลูกพี่เขาขึ้นมาก่อน
แล้วมันลงไป เอาไว้จบเอาไปจบออกไปก่อน
ไอ้ตรงมันหนาเลย
ต้องยืนเครื่องจบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ จบเวียงไปจบเวียงไป ทีนี้เสียดินเสียดินแข็งไปแล้ว ขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ไม่ลองไว้
ตอนนี้ปัญหาว่าขึ้นไม่ได้แล้ว ใจเย็นจาน อือ
พี่ครับโอ้ย
มันไม่เล่นแล้ว
ตายน้ำตื้น
ตอนนี้กล้อง แก้ไขปัญหาครับสำหรับคนขับ เนี่ยปัญหาว่ายิ่งล่วงไปยิ่งเจอดินกะทิ
แข็งแข็ง
มันอาจจะอยู่ลึกเนาะ
ฮะ
อาจจะอยู่ลึกอยู่
โอ้ นั่นน่ะพอแล้ว
อ๋อพอแล้วมันเนาะ
ผมมีดินแข็งกันผมมีดินแข็งนี่ตอนนี้นี่มิด
มิดแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
เรียบร้อยหมดเลยเนาะ
หายแล้ว หายทั้งพัน
เจอดินแข็งแล้ว
น่าจะเจอดินแข็งแล้วครับใช่ไหม
นี่เมษาเลย
อันนี้ครับไม่ไหวครับต้องเอาไม้มาแล้ว ต้องเอาไม้ไปหนุนแล้วครับไม่ไหว กระเพื่อม มาลุ้นกันต่อครับ จะไหวไม่ไหว เกาะมา ฮึบ เฮ้ย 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 มันดูด โอ้ ดูดครับคนดูด
เรียบร้อยครับจากกร ผมสมองครับ
เขาว่าอ่าจะเป็นดินสลาดนะครับผมเนื่องจากว่ามีสมอง
อะไรวะ
ดินสลาด
อะไรคือเรียนฉลาด
อ่ะดินสมอง
สาระดีกว่า
นี่ แน่
ไม่มีสาระเลย
อ๋อ ถ้าถ้าไม่มีสมองมันจะฉลาดเหรอ
โอเคอันนี้ยอมอันนี้ยอม
ตอนนี้ เท่าแก่ยืนอ่าหายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับ จะตั้งแต่ต้นปีเลยบอ
เอาเลยไหมล่ะ ได้ได้ได้
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จานสู้จาน สู้เขา ถอยครับถอนสมอไม่ไหวแล้วครับ
เทียบว่าข้างล่างมี
ฮะ
ข้างล่างเป็น
ไม่แข็งล่วงไปไปกินหมดเลย มันต้องล่วงดูฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง
แต่ตอนไม่แต่ตอนกดมันก็ไม่ลงเลย
เออแต่ด้วย
นั่นแหละมันต้องเปิดขึ้นอ่ะเปิดให้เห็นอ่ะ
น้ำออกแล้วนะ
ต้องเปิด
มันต้องจวงทีเดียวเลย
มันต้องเปิด อันนี้เหมือน
โอ้
เสียเล่น
หัวลงไปทีเดียวเนาะ
ไม่ถ้ามันมันจมมันน่าจะจมไปนานแล้วข้างล่าง
มันน่าจะมีแข็ง
เออนั่นแหละ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นได้แล้วเย้ดีใจด้วย หายใจทั่วท้องนะ
ยัง
หาเสีย
ปัดเดียวไหม
ดักบนนะ เนี่ยดักที่ข้างบนแหละข้างล่างมันลงไปไม่ได้หรอก
ปัดปัดนี่ออกไป รถอยู่ข้างบนนี่แหละ
แบบคลิปหน้าครับ
อ่า
ส่วนแมคโครอยู่
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดี